วันนี้ทองขึ้นแรง ทองไทยไปถึง สามหมื่นสามพันสามร้อย บาท ขึ้นแบบฉุดไม่อยู่ ทำสถิติสูงสุดใหม่ สุวรรณพัฒนานะคะจะมาบอกเล่าเรื่องของการที่ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้น และถ้าเทียบกับช่วง สาม ปีมานี้ คนที่ถือทองไว้ในวันที่ สิบแปด ตุลาจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับสถานการณ์ที่ดันให้ราคาทองคำกลับมาทะลุ สามหมื่นสามพัน อีกครั้ง จนไปถึง สามหมื่นสามพันสามร้อย บาท คงหนีไม่พ้นสภาวะสงครามอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะ ราคาทองคำไทยมีการปรับขึ้นตามตลาดโลกค่ะ โดยได้รับอานิสงส์มาจากสภาวะสงครามต่อเนื่อง ที่ดูจะยิ่งตอกย้ำความขัดแย้งในตะวันออกกลาง ระหว่างชาติอิสราเอลและฮามาสค่ะ รวมไปถึงกระแสข่าวที่มีการลือกันว่าสหรัฐจะร่วมศึกหากอิหร่านเปิดฉากโจมตีอิสราเอล สถานการณ์ที่เลวร้ายแบบนี้มันทำให้เกิดการทวีความรุนแรงขึ้น และผลักดันให้ราคาทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยในเวลานี้ปรับตัวสูงขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทองคำก็ยังได้รับปัจจัยบวกจากข่าวของเศรษฐกิจจีน ซึ่งจีนนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นพี่ใหญ่ในด้านการอุปโภคบริโภคทองคำมากที่สุดของโลกค่ะ โดยพบว่า จี ดี พี และข้อมูลด้านการค้าปลีกของจีนมีการขยายตัวมากกว่าที่คาดไว้ ซึ่งตอกย้ำเรื่องของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์ในวันนี้นะคะ ปรับอ่อนค่าลงมา และก็เป็นผลบวกต่อทองคำนั่นเองค่ะ ด้านของค่าเงินบาทนะคะ ยังคงมีแรงกดดันค่ะ จากข่าวที่ว่า ไอ เอ็ม เอฟ มีการหั่น จี ดี พี ไทยปีนี้ลงนะคะ เหลือ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เศรษฐกิจโลกไม่แน่นอน และคาดว่าเงินเฟ้อไทยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงนะคะ ค่าเงินบาทยังมีแรงกดดันเรื่องของความกังวลในนโยบายเงินดิจิทัลนั่นเองค่ะมาดูกันหน่อยนะคะว่าราคาทองคำไทยในวันที่ สิบแปด ตุลาคม ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรกันบ้าง โดยในวันนี้นะคะ ราคาทองคำไทยค่ะ เปิดบวกที่ สองร้อย บาท แต่ล่าสุดครั้งที่สี่นะคะ มีการปรับขึ้นมาอีกค่ะ โดยทองคำแท่งนะคะ มีการขายออกอยู่ที่บาทละ สามหมื่นสามพันสามร้อย บาทต่อบาททองคำค่ะเมื่อเราดูข้อมูลย้อนหลังนะคะ จะพบว่าวันที่ สิบแปด ตุลาคม หกสี่ ราคาทองคำนะคะ ปิดอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ในวันที่ สิบแปด ตุลาคม หกห้า นะคะ ราคาทองคำปิดอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท ส่วนปีนี้นะคะ ราคาล่าสุดอย่างที่บอกไป สามหมื่นสามพันสามร้อย บาทค่ะถ้าอ้างอิงจากราคาสมาคมค้าทองคำไทยแบบนี้นะคะ แล้วคุณซื้อทองไว้เมื่อ สิบแปด ตุลาคมปีที่แล้ว จะพบว่าวันนี้คุณจะมีผลตอบแทนสูงถึง สิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ถ้าซื้อทองไว้ตั้งแต่ สิบแปด ตุลาคมปี หกสี่ ในวันนี้คุณจะมีผลตอบแทนมากเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่าต่อบาทอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยห้าสิบ บาทเลยนะคะ หรือ สิบ เก้าจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ถ้าวันนี้นะคะใครสนใจมีทองคำแต่ยังรู้สึกรับราคาไม่ไหวมันแรงเกินไป สุวรรณพัฒนามีบริการผ่อนทอง ออมทองนะคะ แล้วก็มีพร้อมเรื่องของการเทรดทองออนไลน์ด้วย ถ้าสนใจหรือว่าพร้อมจะมีทอง คิดถึงห้างทองสุวรรณพัฒนานะคะ